สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx1 ครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปถ้าผมออก GSXS750 ครับเฮ้ซูซูกิกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผมออก GSXS750 ผมจะเจออะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวัน ค่าน้ำมันค่า service อะไรต่างๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปเริ่มกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับมีนขับ GSXS750 ครับ
สวัสดีครับ
รุ่นนี้คนขับเยอะไหม
โอ้โห นี่ที่มารีวิวเนี่ยกลัวพี่จะหาคนไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมเลยติดต่อไป
จากใจผมนะ แทบจะไม่มีคนขับเลยใช่ปะ
ใช่ครับ แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีขายแล้วด้วยครับโฉมนี้ยังสงสัยอยู่เลยตอนที่พี่หาคนรีวิวจะหาได้ไหมวะก็เลยติดต่อไปแล้วกัน
มีเพื่อนขี่ไหมแบบรุ่นเดียวกัน
ไม่มีไม่มีเลยครับอ่าตั้งแต่ออกคันนี้มาสองปีเนี่ยผมเจอด้วยกันสี่คันเองครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เศร้าจัง
เฮ้ยเราแตกต่างครับ
อ๋อด้วยความที่แตกต่างจะไม่มีคนขี่
ถูกต้องครับด้วยความ
นี่แล้วเราจะเป็นที่จดจำ
ถูกต้อง
อ่าถามมีก่อนเลยทำไมต้องออก GSXS750
เพราะว่ามันเป็นรถสี่สูบเหมือนคนทั่วไปที่เขาชอบสี่สูบเขาชอบเพราะอะไรคือพละกำลังจะมาในรอบปลายแต่ผมเป็นคนที่ไม่ใช้รอบปลายผมไม่เป็นคนไม่ใช้กำลังสูงสุดของรถผมไม่ชอบการที่ต้องมาเค้นรถมันเป็นปมจากการขี่คันเล็กมาก่อนทำให้ผมเนี่ยต้องมาออกคันใหญ่เจ็ดห้าศูนย์ที่กำลังมันเหลือๆผมจะได้ไม่ต้องไปใช้รอบสูงประมาณนี้ครับ
รุ่นอื่นที่เล็งไว้ก็ไม่มีเลย
อ๋อรุ่นอื่นมีคันหนึ่งครับก็คือซูซูกิเหมือนกันจะเป็นฮายาบุสะปี สิบสอง สิบสาม ก็ขายอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ช่วงนั้นแต่ไมล์มันจะประมาณ หกถึงแปดหมื่น ครับจริงๆไมล์ถึงไมล์ หก แปดหมื่น เนี่ยผมไม่ได้เกี่ยงนะผม happy ด้วยซ้ำเดี๋ยวค่อยเอามาทำต่ออะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นปีเก่าไงพวกระบบความปลอดภัยอะไรยังไม่มีมาเอาคันนี้อุ่นใจกว่า
อ่า ตอนนั้นมือหนึ่งขายอะไรรุ่นเนี่ย
รุ่นนี้ตอนนั้นมือหนึ่งจะประมาณ สามแสนเจ็ดเก้า ครับ
สามแสนเจ็ดเก้าก็เกือบสี่แสนใช่ไหม
ใช่ครับเกือบเกือบสี่แสน
แล้วก็เลิกผลิตไปใช่ไหม
แล้วก็เลิกผลิตไปเมื่อปีครึ่งครับ
ก็แล้วมีตัวแทนไหมเป็น L เหรอ
มีมีตัวแทนก็คือมันจะกลายเป็นตระกูลสองสูบแล้วครับเหมือนพวก Honda ที่มีเจ็ดห้าศูนย์เข้ามาขายคู่กับหกห้าศูนย์แต่อันนี้คือเขาจะเขาจะตัดเจ็ดห้าศูนย์ออกแล้วก็เอาตระกูล แปด เอส หรือแปดร้อยเนี่ยมาขายแทนซึ่งจะเป็นสองสูบข้อเหวี่ยงสองร้อยเจ็ดสิบการขับขี่อะไรก็จะแตกต่างจากพวกตระกูลสี่สูบไปพอสมควรครับอันนั้นจะเป็น
ที่พูด
แปด เอส แล้วก็ แปด อาร์ ครับที่ทุกวันนี้อย่าถามเลยครับว่ามีใครขี่ไหมให้ถามว่ามีคนออกหรือยังดีกว่า
หน้าตาประหลาดจัดเลยเนาะ
อยู่ที่คนชอบแล้วกันครับ
แล้วมือสองปัจจุบันเนี่ยเขาปล่อยกันอยู่ที่เท่าไหร่ละอันนี้ปีนี้ปีอะไร
สำหรับ ที่ผมได้มาจะเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า ครับถ้ามือสองที่หาได้ในปัจจุบันเนี่ยต่ำสุดก็คือแสนสองถึงแสนห้าครับสำหรับปี สิบเจ็ดถึงสิบแปด ส่วนถ้าเป็น สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะอยู่ที่แสนปลายๆละ
หายจัดจากเท่าไหร่นะสามแสนเจ็ด
จากใช่จาก สามแสนเจ็ด
เหลือแสนต้นๆหรือไม่ก็แสนกลางๆ
ใช่ วงการ bigbike ในเมืองไทยก็ประมาณนี้แหละ
โอ้โหเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่เป็นเรื่องปกติ
ซื้อขายอะไรแล้วตามราคาตามไมล์ตามอะไรอีกแพง
ใช่ตราบใดที่เราไม่ได้ขี่ฮาร์เลย์เนี่ยทำใจไว้ได้เลยราคามันร่วงแน่นอน
สเปคกันบ้างมาคันนี้
สเปคนะครับผมคันนี้ ห้าสิบ ซีซี จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ครับผมแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสิบสี่ เมตร เอ้ย หนึ่งร้อยสิบสี่ ม้าครับผม ช่วงกำลังสูงสุดเนี่ยมันจะรีด หนึ่งร้อยสิบสี่ ม้าได้ช่วง หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบครับผม น้ำหนักของตัวรถจะประมาณ สองร้อยสิบสาม โล
ไหนเข้าไปดูหน่อยโอ้สองร้อยสิบสามโลเลยเหรอ
ได้ ใช่ครับ สองร้อยสิบสาม โล
ค่อนข้างที่จะหนักนะน่ะ
ใช่ ถือว่าเป็นปกติของคลาสกลางสี่สูบเลยครับ
นี่
ประมาณนี้ครับ ความสูงของตัวเบาะถึงพื้นประมาณ แปดสิบสอง มิลลิเมตรครับผม
แล้วมีนสูงเท่าไหร่
ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กลางๆครับ ด้วยความที่เบาะมันสูงไม่มากเนี่ยสรีระคนไทยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กลางๆขี่ได้สบายเลยครับ
คือเต็มเท้าเลย
ใช่ครับผม อันนี้ผมใส่กางเกงที่มันค่อนข้างจะรัดมาด้วย
เย่งเลยนะ
มันก็เลยอาจจะทำให้เท้าด้านหลังลอยนิดนึง แต่ปกติมันก็จะเต็มเท้าประมาณนี้
ความปลอดภัยกันบ้าง
ความปลอดภัยอันนี้เรียกว่าไฮไลท์ของคันนี้เลยครับ ในตอนที่เขาวางขายเนี่ยคู่แข่งเขาจะมีแค่ เอ บี เอส แต่ตัวซูเจ็ดห้าศูนย์ที่แตกต่างจากคู่แข่งเนี่ยก็มีในเรื่องของ เอ บี เอส อย่างแรกเลย แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของ traction control ปรับได้ สี่ ระดับรวมเปิดปิดครับผม ก็จะประมาณนี้
อ่า ปรับได้เลย traction แต่ปกติคันหนึ่งปรับไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ถ้าในยุคนั้นเรียกว่าคู่แข่งสี่สูบคลาสกลางเนี่ยยังไม่ได้ให้ traction มาดีกว่าครับพี่อ่ะ
นี่แรกๆเลย
แต่คันนี้ใช่ใช่เป็นคันแรกๆของสี่สูบที่เขาให้ traction มาในคลาสกลางประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าความปลอดภัยครบเลยเนาะ
ใช่ครับ เรื่องพื้นฐานครบเลย ความร้อนถ้าผมขี่จนชินแล้วผมเรียกอุ่นๆแล้วกัน แต่ถ้าตอนแรกที่มาจับอ่ะผมขยับมาจากคันเล็กอ่ะรู้สึกว่ามันร้อนพอสมควรทำให้ตอนนี้เนี่ยถ้าเวลาขับขี่นะ ความร้อนมันจะอยู่ช่วงเหนือตาตุ่มขึ้นมาบริเวณนี้ แต่ถ้าเราขี่ช่วงรถติดๆนะ ความร้อนแม่งจะขึ้นมาโหเกือบถึงง่ามตูดนะครับ
แต่ปกติใช้งานในไหนในเมืองหรือ
ปกติผมใช้งานขี่เข้าในเมืองครับผมกับขี่กลับบ้านที่ต่างจังหวัด
อ๋อ
ผมเป็นบ้านบ้านเกิดผมอยู่ใต้ ผมเป็นคนนครนะครับ ผมขับจากรังสิตไปนครศรีธรรมราชปีละสองสามครั้งประมาณนี้ครับ
องศาบอกได้ไหมมันกี่องศา
ผมบอกเป็นตัวเลขไม่ได้ ไม่เคยวัดตัวเลขแต่บอก
มันจะเป็นขีดแทนใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นขีด มันจะ
แล้ว
stable อยู่ที่ สาม ขีดไม่เกินนี้ครับช่วงที่ผมยิงยาวจากรังสิตกลับบ้านที่นครศรีธรรมราชแบบขับยาวไม่มีพักรถแค่แวะเติมน้ำมันเนี่ย
อ่า
มันก็ยังอยู่ที่ สาม ขีดครับ ไม่ไปไหนไกล อ่า มีช่วงหนึ่งที่ผมใช้จนเต็ม หก ขีดเลยแบบสงสารรถมากก็คือ
โอ้
ตอนนั้นเพื่อนผมชวนไปสงกรานต์ที่คลองสาม ผมก็เลยเออ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปขี่ใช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 ่แล้วคลองสามเนี่ยรถติดแบบนรกมากๆเรียกว่าบิดถ้าจะขี่เนี่ยคือบิดไม่ได้เลยเราต้องกอคลัตช์ไปเรื่อยๆ
อ๋อไปเล่น อ่า
แล้วความร้อนมันก็ขึ้นเรื่อยๆ จนแบบเต็มหกขีดอะร้อนแบบ
โอ้
แทบจะถึงเอวอะไอร้อนอะผมก็เลยจอดพักแล้วก็ขอน้ำคนแถวนั้นมาราดที่เครื่อง
อ่า <laughs> โอเค
ถ้าใช้งานปกติทั่วไปเจอรถติดบ้างไหลบ้างยังไงไม่มีทางเกินสามขีดอยู่แล้วครับ แต่อันนั้นที่ขึ้นหกขีดเพราะว่าผมไปฝ่าฝูงซอมบี้ในสงกรานต์มาครับ
โอเคแต่ปกติก็คืออยู่ปานกลางนะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่ปานกลางเรียกว่าอุ่นๆน้ำมันจาก
น้ำมันกินไหม
spec sheet นะครับเขาเคลมไว้ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตร แต่ผมขับเองจะได้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลลิตร เคยทำให้มันประหยัดได้สุดๆ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรครับ แบบปล่อยเกียร์ หก แล้วก็ไหลในช่วงความไวประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบขับชิวๆกะดูลมชมวิวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าใช้งานจริงก็จะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลลิตรครับผม
ถังมันจุได้อะไรอ่ะ
ถังจุได้ สิบหก ลิตรครับ แต่เติมยังไงผมก็ไม่เคยเติมจะข้าม สิบห้า ลิตรกว่า
อ๋อทรงมันเท่เนี่ยทรงมันเหลี่ยมเยอะใช่ไหม
แล้วแต่คนมองผมไม่ชอบหน้ามันดีกว่า
เออ เอา
ผมเป็นคนใช้รถไม่มองหน้าตาแล้วกันผมเป็นคนชอบการขับขี่ไงเรียนรู้ไปพร้อมกับตัวรถ
อ่าแต่ถามว่ามันเหลี่ยมเยอะไหมก็เนี่ยประมาณนี้เลยทรงมันก็เท่อยู่นะเนี่ย
เรียกว่าถ้าผมจะชอบมุมไหนของรถคันนี้ผมจะชอบมองจากด้านหลังเข้าไปด้านหน้าผมมองว่ามันเป็นมุมที่โคตรเท่แต่ด้านหน้าคือผมไม่ชอบหน้ามันผมก็เลยชอบมองจากด้านหลังทะลุไปด้านหน้า
ดูดิ นี่ ปั๊มหน้าก็จะเป็นนิชชิน
Nissin ครับผมปั๊มล่างที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานผมไม่แน่ใจนะว่าไอตัว แปด เอส ที่มาแทนตัวนี้เนี่ยยังให้เป็นปั๊ม Nissin ตัวนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ตัวนี้ที่ให้มาถ้ามันเป็นตัวเดียวกับใน แปด เอส อ่ะก็คือ แปด เอส เขาจะเปลี่ยนในส่วนของปั๊มด้านบนครับทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยตัว แปด เอส จะเบรกได้ค่อนข้างจะกริบกว่าคือเรียกว่าเป็นเบรกของรถสมัยใหม่เลยเป็น character ของรถช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเลยแต่คือตัวนี้เนี่ยปั๊มล่างให้มาพอละส่วนมันจะโดนคุมกำเนิดด้วยปั๊มบนครับปั๊มบนเนี่ยคือร้อยทั้งร้อยที่ใช้กันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เรื่อง
พอละ
<laughs> ต้องเอาไปเปลี่ยนประมาณนี้ซึ่งผมก็มีแผนจะเปลี่ยนเป็น Nissin ของ เอส พัน อยู่ประมาณนี้ครับผม
อ่าอันนี้ก็คือเปลี่ยนแห้งบนเนาะจากใจ
ใช่ครับส่วนด้านล่างก็
โอเคละ
อ่ะโอเคแล้วถ้าไม่อยากจะไปทำต่อก็ไว้อย่างนี้ได้เลยเราเปลี่ยนแค่ข้างบนก็เหลือใช้แล้วครับ
โชคอะย้วยเมย์อะไรไหม
โช้คไม่ย้วยครับอันนี้โช้คหน้าสามารถปรับสูงต่ำปรับแข็งอ่อนได้เลยครับส่วน
เป็น upside down ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับส่วนโช้คหลังเนี่ยถ้าเราขี่ใช้งานคนเดียวเนี่ยก็ไม่ย้วยนะแต่ด้วยความที่ผมมีคนซ้อนแล้วก็ติดกล่องอ่ะคือผมใช้งานแทบจะเป็น touring ทางดำเลยแหละมันก็จะมีใช่ใช่ครับปกติติดกล่องมีขนของไปถ่ายรายการที่มอบ้างมีขนของขี่กลับบ้านบ้างเคยเจออาการย้วยแบบตอนที่ติดกล่องแล้วก็มีคนซ้อนประมาณสองรอบครับผมก็เลยจัดการเปลี่ยนโช้คหลังไปด้วยเลยเพื่อความมั่นใจกว่าแล้วก็เซตให้หน้าหลังเนี่ยมันมีความแข็งพอประมาณเลยแหละเรียกว่าแข็งแบบที่ว่าถ้าเราเอาไปขี่ใช้งานเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
ปกติติดกล่องเหรอ อ่า
character ของถนนเส้นนี้เนี่ยตรงไหนแม่งเป็นหลุมตรงไหนแม่งขี่แล้วปวดตูดอะไรประมาณนั้นครับ
ของแต่งกันบ้างหายากไหมรุ่นนี้
ของแต่งเรียกว่าพอหาได้พอมีให้เล่นแต่ไม่ได้มีให้ถึงขั้นที่แบบว่ามีเกลื่อนสามารถเปลี่ยนได้ทุกชิ้นเหมือนตระกูล หกห้าศูนย์ คลาสกลางสี่สูบของค่ายอื่นครับอันนี้คือแบบพอมีให้แบบหายากครับ
หายากใช่ไหม
หายากอะ
แล้วแต่ละชิ้นแพงไหมสตาร์ทเท่าไหร่อะ
แต่ละชิ้นเรียกว่าสตาร์ทถ้าเป็นของใช้งานจะสตาร์ทที่หลักพันครับแต่ถ้าเป็นของตกแต่งความสวยงามอันนี้ก็หลักร้อยหาได้ทั่วไปครับตอนที่ได้มาไม่มีกระจกเขาจะให้น็อตไทเทอุดกระจกมาผมก็ถอดออกแล้วก็หากระจกมาใส่มีในส่วนของกันสะบัด Hyper Pro ครับผมแล้วก็ขาจับ จี ที พี วัดโวลต์ของ จี อาร์ เอส
เดี๋ยวถามเรื่องการสบายก่อน
อ่ะ
มันมันจำเป็นต้องติดไหมอย่างเงี้ย
อ่าถ้าพูดถึง character ของตัวรถมันเป็นรถที่หัวค่อนข้างหนักอยู่แล้วแต่ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะชินใช่ไหมครับแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าจากที่หัวมันเคยหนักๆอ่ะมันก็อาจจะเบาไปโดยที่เราแบบมันอาจทำให้ความมั่นใจเราลดลงอะไรประมาณนี้มีไว้ก็อุ่นใจกว่าเพราะว่าผมใช้เดินทางไกลด้วย
อ่า อันนี้อะไรเนี่ยเพิ่ม aerodynamic เหรอ
อ๋ออันนี้เอาไว้แขวนถุงแกงครับเวลาลง
ฮะแผนได้ด้วยเหรอ
แขวนแขวนได้ครับแขวนได้ถุงแกงถุงกับข้าวเซเว่นเนี่ยเวลาเราไปซื้อ <laughs> อะไรประมาณนี้เพราะถ้าแขวนตรงนี้เนี่ยมันจะไปกันระหว่างคลัตช์กับเบรกครับมันอาจจะไม่ถนัด
อ๋อ มิติใหม่อะเนี่ยปกติเขาก็จะแขวนกันตรงนี้เนาะ
โอ้ตรงนี้เสี่ยงครับเดี๋ยวเข้าล้อ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเขาล้อใช่ไหมอะไรแน่นไหมเนี่ยแน่นเนาะ
อดกิน ไฟของ Future Light ครับผมใช้แบบเดินทาง touring เพราะงั้นผมจะออกเดินทางไกลเริ่มออกช่วงกลางคืนบ่อยประมาณตีหนึ่งตีสองผมก็จะออกแล้วเพราะงั้นไฟเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเลยครับ
อ่า นี่ไฟอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่แต่พอติดไฟมันดูเต็มขึ้นเนาะเออ
อันนี้เป็นรุ่น F หนึ่งร้อยห้าสิบ S ด้วยครับ ปกติถ้าเป็นรุ่น F หนึ่งร้อยห้าสิบ ธรรมดาเนี่ยไฟมันจะใหญ่เหมือนรถ touring เลยครับ แต่ตัว S มันก็จะเล็กลงให้เหมาะกับสไตล์รถ street naked ใช้งานทั่วไปครับ
แล้วก็มี crash bar ด้วยใช่ไหม
ใช่มี crash bar ของ crash bar ตัวนี้ประมาณ
อันนี้เท่าไหร่
สองพัน กลางๆครับ แต่ผมแนะนำให้ไปใช้ยี่ห้ออื่นดีกว่าตัวนี้ คนใช้มาเนี่ยจะเจอตรงนี้มันฉีกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นกันทุกคนเลยครับ
อ่า
ตอนนี้ผมเจออีกคนนึงขี่คันนี้เหมือนกันใช้ crash bar ตัวเดียวกันเลย ตรงนี้ก็เริ่มฉีกแล้ว
นี่คือของแท้เลย
ของแท้ได้ของแท้ครับ แต่ไม่แน่ใจมันอยู่ที่การใช้งานด้วยหรือเปล่าเพราะว่าใช่ใช่
ใช่อาจจะอยู่ที่การใช้งานด้วย นี่เวลาเดินทางไกลก็ปลอดไลท์ติด
ใช่ครับไฟจะอยู่ที่
ชืบนี่
หกสิบ วัตต์ มีเหลืองต่ำแล้วก็ขาวสูงครับ แล้วก็มีโหมดรวมระหว่างเหลืองกับขาวประมาณนี้ครับผม ส่วนไฟกระพริบไม่ได้ติดมาครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ เวลาใครจะตัดหน้าก็เบิ้ลใส่อย่างเดียวเลย
<laughs> บอแต่งเหรอ
เบาะแต่งครับ เป็นเบาะหุ้มของร้านเลดไลน์ อันนี้เจ้าของเก่าเขาทำมาครับผม เรียกว่าไม่นุ่มแต่มันมี
อืม
grip แล้วกันพี่ มันจะสักๆทำให้เราไม่ไหลไปไกลเวลาเราใช้รถ
คนซ้อนเป็นไงเนี่ย
เบาะคนซ้อนตัวเดิมเลยนะ เบาะค่อนข้างบาง แล้วก็อาจจะเล็กกว่านี้นิดหน่อย เวลาซ้อนเนี่ยปวดตูดแน่นอน แต่ดีอันนี้ที่เจ้าของเก่าเขาไปหุ้มเลดไลน์มาให้แล้ว ผมเอามาใช้ต่อแล้วก็แฟนผมก็นั่งโดยที่ไม่บ่นอะไร แฟนผมก็ซ้อนไปกับผมนะตอนลงใต้ เขาก็ไม่ได้มีปวดเมื่อยอะไร ถือว่าผ่านเลยครับ
ผ่านเลย
ไฟท้ายอ่า
โอ้คันนี้เดิมจัดเลยนะ <laughs> ตลอเลยไหมเนี่ยไอ้นี่ยังอยู่เลย ชื่อนี่ไฟ ตึ๊บตึ๊บ
ทีเด็ดเป็นท่อ Akrapovic แท้ของ แซด แปดร้อย ครับ slip-on เอามาแปลงใส่เจ้าตัวนี้ อันนี้เจ้าของเก่าเขาก็ให้มาเหมือนกันครับ เป็นปลายยาว
อ่า
slip-on ของ แซด แปดร้อย ก็ไม่ค่อยต่างจากท่อเดิมเท่าไหร่ครับ เอาไว้แบบใส่เพราะให้คนรู้ว่าเรากำลังมาแล้ว เผื่อมีลุงลุงป้าป้าที่เขาข้ามถนนแล้วไม่ดูขวาก่อนดูซ้ายครับ
อ๋อ เฮ้ยเสียงมันนุ่มดีนะ
ประมาณใช่ครับ มันจะไม่ต่างกับท่อเดิมมาก ขี่ผ่านด่านตำรวจเขาก็ไม่ไม่หันมาสนใจกันนะครับ happy ดีครับผม
อ่า
มีโช้ค วาย เอส เอส ครับผม เป็นตัวท็อปสุดเลยของตัวคันนี้เป็นตัว G Racing ก่อนหน้านี้ผมพยายามหา Öhlins แล้วแหละ แล้วมันไม่มี หรือว่ามันอาจจะมีแต่ผมหาไม่เจอของรุ่น เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะ เพราะว่า Öhlins เนี่ยของคันนี้จะมีอยู่ในตระกูล อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งในบ้านเราเนี่ยจะมีแค่ตัว S ที่เป็น Naked ส่วนตัว R ที่เป็นสปอร์ตเนี่ยอันนี้จะมีขายอยู่ที่อเมริกาหรือว่าต่างประเทศอย่างเดียวเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามันแปลงใส่กันได้ไหมแต่ส่วนตัวผมเป็นคนสบายใจกับของที่มันตรงรุ่นมากกว่า
โอเค ราคาอะไรอะโชค
ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ครับผม สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้
ข้อดีข้อเสียกัน
ข้อดีของรถคันนี้อย่างแรกเลยครับ ด้วยความที่น้ำหนักมัน สองร้อยสิบสาม กิโลเนี่ย เวลาที่เราเดินทางไกลแล้วก็ขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยรถมันนิ่งมากๆ ตอนที่ผมได้มาช่วงแรกเนี่ยแป๊บๆร้อยยี่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เราคิดว่ามันขับอยู่ประมาณ หกสิบแปดสิบ อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องหันมามองหน้าไมล์บ่อยๆ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้ารถคันนี้ก็คือเรื่องระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะมีพวกพื้นฐานมาให้พร้อมครับทั้ง เอ บี เอส แล้วก็ traction ที่เราสามารถปรับได้รวมถึงเปิดปิด ถือว่าตอบโจทย์ดีครับ อุ่นใจด้วยเวลาใช้งาน ส่วนอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือจะเป็นในส่วนของเบาะหลัง เบาะหลังเป็นรถ bigbike ที่เบาะหลังเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะมากๆ
เฮ้ย ยัดถุงมือได้อ่า
อ่าก่อนหน้านี้ถ้ามีน้ำขวดเล็กๆประมาณขวดประมาณเนี้ยเราก็เก็บไว้ในนี้ได้อันนี้ปกติผมจะเก็บถุงมือโม่งกล้อง Action โฟร์ ไว้ในนี้สามอย่าง
โห <laughs> ก็คือยัดได้หลายอย่างอยู่เนาะ
ใช่ครับโม่งแล้วก็ Action โฟร์ ข้อเสียคือเจ้ารถคันนี้เรียกว่ายังไงเดียน้ำหนักมันก็เป็นแบบดาบสองคมอะเนาะด้วยความที่น้ำหนักมันสองร้อยสิบสามโลใครที่มาจากรถคันเล็กเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวเรื่องการควบคุมอยู่พอสมควรแล้วก็ด้วยความที่รถคันนี้มันเป็นรถในยุคสมัยของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ character ของรถมันก็ยังไม่อาจจะไม่ได้ทำมาให้มันเข้าถึงง่ายเหมือนรถในยุคสมัยปี สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับการที่เราจะมาขับคันนี้เลยผมมองว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนกันที่เราจะเริ่มจากคันเล็กแล้วก็ไปจับพวก Monster เก้าสามเจ็ด วาย แซด เอฟ อาร์ เจ็ด หรือว่า GSX แปด เอส ในปัจจุบันนะครับถ้าเราจับคันนี้เราก็ต้องปรับตัวเข้าหารถพอสมควรเลยอ่ะแต่ถ้าเราไปจับพวกคันที่ผมกล่าวมาก่อนหน้ารู้สึกว่ารถมันจะเข้าหาผู้ใช้ได้ง่ายกว่าแต่คันนี้รู้สึกว่าต้องมีแบบทักษะพอสมควรเลยครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันเครื่องใช้สี่กระป๋องพอๆกับการ service ตัวพันในค่ายเลยครับแต่ด้วยความที่มันเป็นรถคลาสกลางที่ใช้น้ำมันเครื่องสี่กระป๋องเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคอยกังวลว่าน้ำมันเครื่องมันจะขาดก็เหลือเฟือเลยครับประมาณนี้ครับผมข้อเสีย
โอเคข้อเสียมาสองข้อมีไหม
ที่เหลือมันจะเป็นพวกข้อควรระวังครับ
โอเคข้อควรระวัง
ข้อควรระวังอันนี้คือ basic เลยนะครับก็คือโคมไฟหน้าไอ้รถคันนี้แม่งเป็นรถที่โดนล้อบ่อยมากเพราะว่าเป็นรถราคา สี่แสนที่ให้หลอดไฟหน้ามาเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับมันจะทำให้โคมร้าวด้วยเพราะงั้นใครที่ได้มาก็ต้องเอาไปเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี หลักร้อยหลักพันอะไรก็แล้วแต่
ต้องมาถึงต้องรีบไปเปลี่ยนเลยไหม
อาจจะถ้ามีเวลาก็ไปเปลี่ยนได้เลยครับอย่าปล่อยไว้นานเกินถ้าโคมแตกในเคมโคมแพงกว่าเปลี่ยนหลอดด้านในอีกครับอีกอย่างหนึ่งจะเป็นแกนกดคลัตช์ครับจะอยู่ฝั่งนี้แกนกดคลัตช์เดิมของของศูนย์เลยเนี่ยใช้ไปนานๆเราอาจจะเจอน้ำมันเครื่องซึมผ่านตัวแกนกดคลัตช์ได้ครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นแกนกดคลัตช์ที่ในกลุ่มเขาจะมีขายเป็นแกนกดคลัตช์แต่งแยกอีกทีหนึ่งราคาประมาณ ห้าหกร้อย ไม่เกินนี้ครับใช้ซื้อมาใช้แล้วก็เรื่องเงียบไม่มีปัญหาอะไรเลย
service กันแต่ละรอบเท่าไหร่
service ถ้าน้ำมันเครื่องกับกรองทั่วไปจะอยู่ประมาณ พันแปดร้อย สองพัน ไม่เกินนี้ครับผม
แต่น้ำมันเครื่องแพงนะเพราะว่าใช้สี่
ใช่ใช่น้ำมันเครื่องแพงมันจะแพงตรงน้ำมันเครื่องเพราะว่าเราต้องสั่งสี่กระป๋องเพราะว่าเจ้าตัวรถตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ลิตรครับผมทำให้เราต้องสั่งประมาณสี่กระป๋อง
แล้วก็เหลือไว้ให้นิดนึงด้วยนะเอาให้เติมเล่น
เออเหลือไว้ให้นิดนึงไว้ให้รอบหน้า service ผมจะเข้าข้างนอกส่วนถ้าเป็นพวกเช็คโค้ดลบโค้ดผมจะเข้าศูนย์ครับเพราะเรื่องโค้ดลบโค้ดอะไรพวกนี้ที่ศูนย์เขาจัดการให้ฟรีครับถ้าเรามีเวลา
รอบแรกก็น้ำมันเครื่องเดียวเหรอ
ใช่ใช่รอบแรกเป็นน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับผมน้ำมันเครื่องกรองรอบใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ
โอเค
หมื่นห้าพัน ถึงหมื่นเอาเป็นผมตีไว้กว้างๆเลยกันนะมันอยู่ที่คนอยากเปลี่ยนด้วยอ่ะถ้ารอบใหญ่อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ
โอเค
หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ไม่เกินนี้ครับผมเพิ่งเข้ารอบใหญ่ไปจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ครับผมรอบใหญ่ที่ผมทำไปก็จะมีซีลโช้คแล้วก็น้ำมันโช้คด้านในแต่นั่นคือที่ทำไปเพราะว่ามันยังไม่รั่วแต่ผมใช้มาตอนนี้มัน สี่หมื่น กว่าโลแล้วแหละมันไม่รั่วสักทีผมก็เลยรำคาญและกูชิงเปลี่ยนก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ด้วยความที่มันต้องยกโช้คยกชุดหน้าใหม่เนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะลูกปืนคอไปด้วยเลยทั้งสองฝั่งเปลี่ยนเป็นคู่แล้วก็จะมีพวกของเหลวด้านในหล่อเย็นน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองอากาศส่วนด้านล่างถังก็จะมีตั้งวาล์วเช็คระบบไฟ ประมาณนี้ครับ
ก็หมื่นห้าถึงสองหมื่นประมาณนี้
จบไปหมื่น หมื่นหก อ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งด้วยที่ผมเจออยู่คนเดียวเลย
โอเค
อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเจออยู่คนเดียวนะ เพราะว่าในกลุ่มเขาไม่เจอกันก็คือ ตอนที่ผม service ใหญ่เนี่ยผมเจอตัวดันโซ่มันล้าทำให้เออใช่ใช่ตัวดันโซ่มันล้าทำให้เวลาขับเข้าเกียร์เนี่ยมันอาจจะมีเสียงดังแตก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 มาจากที่เฟืองเกียร์ครับไม่ใช่ไม่ใช่ที่เฟืองเกียร์ที่ตัวดันโซ่เออผมก็เลยเปลี่ยนไปตอนแรกไปเบิกศูนย์ด้วยความที่มันเป็นรถ unique หนึ่งเดียวไม่เหมือนใครบนท้องถนนนะครับไปเบิกอะไรก็รอ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ผมเลยช่างแม่งเดี๋ยวเราหามือสองเอาก็ได้ ซึ่งก็เจอมือสองอยู่ใกล้ๆไม่ไกลครับผมได้มาพันเดียวเปลี่ยนเรื่องเงียบเหมือนกันครับ
โอเคก็ service ถามว่าแพงไหมจากใจ
ไม่แพงมาก ผมคิดว่ามันอยู่ใน rate กลางๆค่อนไปทางสูงแล้วกันครับ อาจจะไม่ได้ถูกเหมือน Honda แต่
ก็ไม่ได้แพงเหมือนยุโรป
ใช่ใช่มันไม่ได้แพงเหมือนยุโรป แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ถูกถึงขั้นที่แบบว่า
ถูกเลย
แล้วแต่คนดีกว่าพี่แต่ผมมองว่ามันก็สูงกว่าอยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวพาออกไป test feel สักรอบหนึ่ง
มา GSX เจ็ดห้าศูนย์ กัน ขอกุญแจหน่อยจ้ะ อู้ ชึบเฮ้ยอันนี้คืออะไรล่ะ อ๋อ ลูกเล่นใหม่ อันนี้คือบอกครบหมดปะ
ครบหมดครับ ตั้งแต่น้ำมันไมล์แล้วก็เวลารอบเกียร์ ความร้อนแล้วก็ traction traction จะปรับตรงนี้ก็คือ select ตอนที่เราปิดคันเร่งอ่ะ เราสามารถกด select แล้วก็เลือกระดับ traction ได้ ก็จะมีศูนย์คือปิดหนึ่งคือ on สองคือปานกลาง แล้วก็สามสำหรับโหมด rain ครับผม
อ่า อันนี้
ใช้เองผมจะปรับไว้ที่หนึ่ง
โอเค
แต่ถ้าเจอฝนตกเนี่ยผมเข้าสามเลย
โอเค นี่โอ้โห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 ว้าว <laughs> ฟึบฟึบปึ๊บปึ๊บ torque มันก็หนักอยู่นะเนี่ย อย่างว่ารถคนบ้าเนาะ แต่ผมถามคนขี่มาเขาบอกว่าก็เฉยๆนะ แต่สำหรับผมผมก็มันก็แรงอยู่นะ แต่เสียงท่อไม่ได้ดังมากนะกำลังพอดีเลย พอได้ยินแบบว่าเออพอมีเสียงอะแต่ทรง naked มันก็เสียงเดียวเวลาออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือมันมันโต้ลมเว้ยเออ ก็อาจจะต้องหาแบบชิวสูงๆอะไรมาใส่ แต่นี่ก็แล้วแต่คนอีกแต่มันก็ไม่ได้อาจจะปวดขนาดนั้นอะซิกแซกในเมืองผมก็ว่าน่าจะโอเคอยู่นะ พอรถมันลอยตัวน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะ แต่พอจอดปุ๊บมันอาจจะดูแบบว่าดูหนักไปหน่อย แต่เนี่ยรถควบคุมง่ายอยู่นะ แต่ถ้าคนอื่นขี่ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> อันนี้คือเข้าใจไหมผมขี่เป็นอยู่แล้วอะแล้วถ้าผมจะบอกว่ามันขี่ยากอะไรมันมันก็แบบ มันจะคนละแบบกับคนที่เพิ่งมาขับอะไรเงี้ย ความร้อนก็ไม่ได้มาไวขนาดนั้นนะเนี่ยยังไม่รู้สึกเลยตอนนี้ แต่ถ้าแบบรุ่นอื่นตัวพันอะไรเงี้ยแม่งรู้สึกแล้ว แต่ก็แอบ กระชากอะไรอยู่นะเนี่ย เนี่ยลองเปิดตรงนี้ให้ดูนะ นิดนึงอ่ะ จอดฟึบนี่พอจอดก็ จะเรียกว่าหนักไหมวะมันก็มันก็หนักอยู่นะสองร้อยสิบสามโลเนี่ย ขาตั้งอ่าติดไก่นี่อีกอะแต่ก็หาง่ายอยู่หาง่ายกว่าคันอื่น ชื่อ ไอ้ประมาณนี้ แต่ทรงรูปทรงมันน่ะเท่อยู่นะผมว่าแรกๆอ่ะผมมองว่าแบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยทรงมันรุ่นอะไรวะแม่งดีไซน์ก็แบบมันมันค่อนข้างที่จะเท่เลยอารมณ์แม่งเหมือน Transformer เลยดูดิ เนี่ย มันไม่ได้แบบว่าเรียบจนเกินไปอ่ะมันยังมีแบบหยักๆอะไรแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นนะ เออคือคือมันแบบว่ามันสวยเอาง่ายๆเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนบ้าอืมเพราะว่าขับแล้วค่อนข้างที่จะดีดนะครับ บางคนที่ขับตัวเนี้ยเออล้อบางคนก็ลอยนะเออ เนี่ยปล่อยแป๊บเดียวแม่งก็แบบดีดแล้วเนี่ย แต่ถ้าใครจะ จัดอะไรก็ไปลองเทสลองอะไรดูก่อน
แนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากเล่น
ผมแนะนำคนที่อยากขี่ bigbike โดยรวมเลยแล้วกันไม่ต้องเฉพาะรุ่นคันนี้หรอก เพราะว่ามันเป็นคลาสกลางสี่สูบ เอาเรียกว่าใครที่อยากจะเล่น bigbike เนี่ยคงจะมองสี่สูบเป็นตัวเลือกแรกๆใช่ไหมผมก็อยากแนะนำว่าขี่ช้าให้เป็นขี่เร็วให้เหมาะสมแล้วกันครับเพราะว่าใครที่อยากจะมาเล่นพวกรถซีซีสูงๆพวกนี้เนี่ยหรือว่าขยับมาจากรถซีซีเล็กเนี่ยก็รู้ว่าพอมาใช้รถซีซีใหญ่แล้วมันก็อยากลองรู้ว่ามันเร็วแค่ไหนแรงยังไง แต่ด้วยความที่แบบอ่ะมันเป็นรถที่ซีซีสูงขนาดเนี้ยยังไงขี่เร็วมันก็ขี่ง่ายกว่าขี่ช้าอยู่แล้วแหละผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกทักษะไว้นิดนึงแล้วกันในเรื่องของการขี่ช้าเราจะได้รู้อาการรถว่าตอนขี่ช้าเนี่ยควรจะต้องควบคุมอะไรยังไง เพราะว่าขี่ช้ามันเป็นอะไรที่การมันเป็นการควบคุมที่ค่อนข้างจะยากกว่าตอนที่เราขี่เร็วอยู่แล้ว เพราะงั้นใครที่มาจากคันเล็กเนี่ยผมมองว่าเรื่องทักษะพื้นฐานเนี่ยอย่ามองข้ามครับ
โอเค
ถ้ามีโอกาสก็ลงคอร์สเรียนไว้สักหน่อยดีกว่าควรเล่นผมมองว่าเล่นได้ทุกปี
รถนี่
แต่ถ้ามันจะมีข้อสังเกตอยู่ สอง จุดก็คือถ้าเป็นปี สิบเจ็ด กับ สิบแปด เนี่ยรถก็จะเป็นแบบปกติทั่วไปเลย ไม่มีอะไรเหมือนกับของผมเนี่ย แต่ถ้าเป็นปี สิบเก้า ขึ้นไปเนี่ยตรงประกับที่เป็น off run เนี่ยเขาก็จะมีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย ผมมองว่าถ้าใครมีเงินหรือว่ามีปี สิบเก้า วางขายแล้วอยากได้พอดี ผมมองว่าไปเอาปี สิบเก้า ที่เป็นปี สิบเก้า แท้ๆเลยดีกว่านะครับ จะได้ประกับไฟฉุกเฉินมาใช้โอเคกว่า
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น GSX เจ็ดห้าศูนย์ นะครับก็รายละเอียดต่างๆ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ถ้าคลิปนี้ผมขาดหายอะไรไปใครที่ขับ GSX เจ็ดห้าศูนย์ อยู่ ปัญหาอะไรที่มีจะไม่เจอก็ใครที่เจอนอกจากนี้คอมเมนต์บอกกันด้วย และคลิปหน้าจะเอารถอะไรมารีวิวต่อ ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ part นี้ไปละ